กฎของการลดความสำคัญ เมื่อไหร่ก็ตามที่ความคิดของคุณเองเนี่ยไปตามดูตามสืบ ตามส่อง หรือคุณกังวล คุณกลัว ว่าเขาจะไม่กลับมา หรือคุณรู้สึกไม่มั่นใจในตัวเอง เวลาคุณทำแบบนี้ อีกฝ่ายมันเซ็นได้ครับ แล้วอีกฝ่ายจะมองคุณเป็นของตายในท้ายที่สุด คุณจำไว้ครับว่าอะไรก็ตามแต่ที่ความคิดของคุณเนี่ย ยกให้สิ่งนั้นเหนือกว่า เขาจะดูถูกคุณครับแต่อะไรก็ตามแต่ที่คุณลดความสำคัญของคนคนนั้นลงมา ทุกการกระทำทุกพฤติกรรมของคุณเนี่ยจะทำให้คุณได้สิ่งนั้นมาแบบง่ายๆ เพราะงั้นเนี่ยคุณเนี่ยต้องลดความสำคัญของเขาลงมา แล้วแทนที่ด้วยกิจกรรมครับ ที่เพิ่มความมีเสน่ห์ให้แก่ตนเองครับ ถ้าคุณต้องการให้แฟนคลั่งรักครูคมเคยสอนไว้ในคอร์สจิตวิทยาสายมืดกับความรักครับ ราคาเต็ม 8,900 บาท ถ้าใครสมัครในคลิปนี้นะครับ จะแถม 13 จิตวิทยาชนะเกมรักราคา 3,900 รวมถึง 37 เคล็ดลับพูดให้คนประทับใจราคา 3,900 นะครับ รวมถึง 39 จิตวิทยาต่อรองชนะมือที่ 3 ราคา 3,900 มูลค่าทั้ง 4 คอร์สเนี่ย 19,600 บาท ถ้าใครซื้อในคลิปนี้นะครับ โปรพิเศษเพียง 990 บาทเท่านั้น ใครสนใจก็ capture คลิปนี้แจ้งทีมงานได้ที่ LINE แอดสิทธิพิเศษเหลือเพียง 5 ท่านสุดท้ายเท่านั้นครับ